สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะ
ครับผมเจลครับแล้วนี่ลูกสาวของเราครับชื่อจัสมินครับ
ค่ะ ตอนนี้เราทำธุรกิจนะคะ ขายทั้งปลีกแล้วก็ขายส่งนะคะ เป็นสินค้าที่ทั้งนำเข้าจากในจีนแล้วก็ผลิตจากในไทยด้วยค่ะ ค่ะ เราเช่าบ้านอยู่มาหลายปีนะคะ ก็คิดว่าเงินที่เราเสียไปแต่ละเดือนในการเช่าบ้านเนี่ย ถ้าเราตัดสินใจซื้อบ้านเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์แล้วก็จบที่สุดค่ะ
ก็จะได้มีชีวิตที่อิสระนะครับแล้วก็ลูกของเราก็จะได้มีพื้นที่ว่างวิ่งเล่นด้วยครับ
ดีเลยค่ะ หนูอยากได้บ้านหลังใหญ่ ๆ ไปเลย
ที่รู้จักที่นี่ครับก็มีทั้งเพื่อนแนะนำแล้วก็เป็นโครงการที่ใหญ่ครับผมขับรถผ่านมาก็เห็นแฟนเขาชอบก็เลยเข้ามาดูเลยครับ
พอเข้ามาได้เห็นกับตาจริงๆ ก็คือไม่ผิดหวังเลยค่ะ แล้วก็ที่นี่ยังอยู่ใกล้ที่อำนวยความสะดวกมากมาย เช่นตลาด ห้าง สรรพสินค้าค่ะ อันดับแรกแล้วก็คือเราชอบความทันสมัยของที่นี่ค่ะ แล้วก็เพราะว่ามีบ้านให้เลือกหลายแบบ มีทั้งทาวน์โฮม บ้านแฝด บ้านเดี่ยวนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนกลางที่ตอบโจทย์ของพวกเราด้วยค่ะ
ที่นี่มีสระว่ายน้ำให้หนูเล่นด้วยค่ะ หนูชอบมากๆเลยค่ะ
เนื่องจากเราเป็นครอบครัวนะคะ เราก็เผื่อวันข้างหน้าเราอาจจะมีโอกาสที่จะขยับขยายครอบครัวใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เผื่อมีญาติพี่น้องเรามาหาค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวที่ตอบโจทย์เราอะค่ะ เพราะว่ามีหลายห้องมากๆ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นมุมต่างๆได้ค่ะ
หนูชอบพื้นที่สวนหน้าบ้านมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูเอาไว้วิ่งเล่นแล้วก็กินบุฟเฟ่ต์ด้วยค่ะ หนู happy มากๆค่ะ
ถ้าในช่วงวันหยุดนะคะ ครอบครัวเราก็อาจจะมีออกไปเที่ยวข้างนอกบ้าง หรือก็อาจจะพักผ่อนอยู่ที่บ้านค่ะ ดูทีวีทำงานค่ะ ใช้วันหยุดให้เต็มที่ค่ะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยอากาศเย็นสบายนะคะ มีหน้าต่างรอบบ้านเลยค่ะ ไม่แออัดค่ะ ถ้าวันว่างๆก็จะทำอาหารให้ครอบครัวทานนะคะ และที่นี่ก็ยังมีทั้งครัวด้านในแล้วก็ครัวด้านนอกค่ะ คือสามารถทำอาหารได้ทุกเมนูเลยค่ะ
ห้องโปรดของผมก็เป็นห้องอเนกประสงค์ครับนั่งทำงานอย่างสบายใจครับ
หนูชอบห้องนั่งเล่นค่ะ เพราะหนูนั่งดูการ์ตูนแล้วก็เรียนออนไลน์บนโซฟานุ่มๆได้ด้วยค่ะ
ถ้าพูดถึงส่วนกลางของที่นี่นะคะ ก็คือจะใหญ่มากๆค่ะ มีทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำ มุมทำงานต่างๆค่ะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนบรรยากาศเราก็สามารถมาที่ส่วนกลางของที่หมู่บ้านได้เลยค่ะ
อย่างผมนี่ก็มานั่งทำงานแล้วก็รอภรรยาที่ออกกำลังกายแล้วก็รอน้องจัสมินเล่นสระว่ายน้ำครับ
หนูชอบสระว่ายน้ำค่ะ เพราะหนูชอบมาว่ายน้ำในวันหยุดค่ะ
ค่ะ แล้วที่นี่ก็ยังมีสวนสาธารณะนะคะ มีสนามบาสเกตบอล สนามเด็กเล่นค่ะ น่าจะตอบโจทย์เด็กๆได้ดีที่สุดค่ะ เรื่องความปลอดภัยของที่นี่นะคะก็คือดีมากๆค่ะ เพราะว่าดูแลความปลอดภัยทั้งภายในโครงการแล้วก็ภายในบ้านเลยค่ะ
มีทั้งรปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีทั้ง digital door lock เอ่อ magnetic sensor แล้วก็กล้องวงจรปิดครับ ถ้าออกจากบ้านนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ ใช่ไหมครับลูก
ใช่ค่ะ
จากการที่เราได้มาสัมผัสที่โครงการนี้นะคะ เป็นการยกระดับชีวิตเดิมๆของเรานะคะ สู่ชีวิตที่ดีขึ้นมากๆค่ะ เพราะว่าเรามีบ้านที่ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็มีครอบครัวที่น่ารักค่ะ มีส่วนกลางที่สะดวกครบครันเรามากๆค่ะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านใหม่ค่ะ จะซื้อบ้านสักหลังนึงนะคะ อย่ามองแค่เรื่องราคาเป็นหลักค่ะ อยากให้มองที่ความคุ้มค่าของบ้านที่เราจะได้รับกลับมาด้วยค่ะ คือถ้าในอนาคตนะคะ คุณมีครอบครัวก็คงจะดีมากๆค่ะ ถ้าทุกคนได้ใช้ชีวิตครอบครัวกันอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ ได้ดูทุกคนเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ อย่างมีความสุขที่โครงการนี้เลยค่ะ Britania บางนากม สี่สิบสอง ค่ะ